สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยหนังเก่าในตำนานเรื่อง แฟนฉัน เรื่องราวเกี่ยวกับความรักในวัยเด็กของกลุ่มเพื่อนรัก ก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นเพียงภาพในอดีตแห่งความทรงจำ เริ่มเรื่องกันที่พ่อหนุ่มผมยาวคนนี้ก็คือตัวเอกของเรื่อง เขาคือเจี๊ยบนั่นเอง เจี๊ยบทำงานเป็นสถาปนิก เขาก็ใช้ชีวิตทำงานตามปกติเหมือนทุกวัน แต่วันนี้มีซองการ์ดแต่งงานของเพื่อนเจี๊ยบส่งมา เมื่อดูเสร็จเขาก็มารับสูทที่ร้านตัดสูทและขับรถเพื่อที่จะไปงานแต่งตามการ์ดเชิญที่นครสวรรค์ ระหว่างที่เจี๊ยบขับรถอยู่ แม่เขาก็โทรเข้ามาชวนเจี๊ยบไปงานแต่งของน้อยหน่า น้อยหน่าก็คือเพื่อนสนิทของเจี๊ยบในสมัยหัวโปก เจี๊ยบบอกแม่ว่าไปไม่ได้ มีงานแต่งชนกับเพื่อนอีกคนนึง แถมยังสั่งแม่ว่าให้ไปงานแต่งของน้อยหน่าให้ได้นะ แล้วก็ฝากยินดีกับน้อยหน่าด้วย พอวางสายเสร็จเจี๊ยบก็หยิบเทปเพลง
ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู
เมื่อเจี๊ยบได้ยินเพลงนี้อีกครั้งก็นึกถึงวันเก่าๆ ในสมัยที่เขายังเป็นเด็กอยู่ สาวน้อยผมเปียสองข้างคนนี้เธอก็คือน้อยหน่า น้อยหน่ากับเจี๊ยบเป็นเพื่อนเล่นกันมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ไม่ว่าน้อยหน่าจะชวนเล่นอะไร เจี๊ยบก็ต้องเล่นด้วย น้อยหน่าได้ฉายาว่าเป็นเจ้าแม่หนังยาง เพราะเล่นกระโดดยางเก่งมาก น้อยหน่ามาเคาะประตูและเข้ามาปลุกเจี๊ยบในห้องเพื่อชวนไปเล่นด้วยกันตามภาษาเด็กๆ เธอทั้งขย่มทั้งเขย่าเจี๊ยบจนเจี๊ยบต้องตื่น บ้านของเจี๊ยบถูกแบ่งออกเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งศาลเจ้าและฝั่งตลาด ฝั่งศาลเจ้าก็คือบ้านของเจี๊ยบเองไม่ค่อยมีเด็กผู้ชายทำให้เขาต้องเล่นกับเด็กผู้หญิง พ่อของเจี๊ยบและพ่อของน้อยหน่าเป็นช่างตัดผมเหมือนกันทั้งคู่ แถมในสองบ้านนี้อยู่ห่างกันแค่มีร้านขายของชำมากั้นกลาง และทั้งคู่ไม่ค่อยชอบหน้ากันสักเท่าไหร่ เพราะว่าแย่งลูกค้ากันแถมยังอวดแข่งกันอีกว่าฝีมือใครดีกว่ากัน พ่อของเจี๊ยบจะใช้แบตเตอรี่ในการตัด แต่พ่อของน้อยหน่าด้วยความอินดี้เคยเป็นศิลปินวาดภาพมาก่อนจะใช้กรรไกรในการตัด แต่ว่าต่อให้สองพ่อจะรบราฆ่าฟันกันยังไง แม่ของเจี๊ยบและแม่ของน้อยหน่าก็ยังเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆ ตัดมาที่เช้าวันหนึ่งน้อยหน่ามาเรียกเจี๊ยบหน้าบ้าน เพื่อขึ้นรถรับส่งไปโรงเรียน แต่เจี๊ยบก็ไม่ยอมตื่น น้อยหน่าเลยขึ้นรถแล้วไปโรงเรียนก่อน พอรถโรงเรียนขับไปปุ๊บแม่ของเจี๊ยบก็กลับมาจากตลาดพอดี และตะโกนปลุกเจี๊ยบเสียงดัง จนเจี๊ยบต้านทานพลังเสียงของแม่ไม่ไหว และลุกอาบน้ำปลุกพ่อให้ขับรถตามรถโรงเรียนไป สองพ่อลูกบิดมอไซค์หน้าตั้งจนทันรถโรงเรียน พอขึ้นรถมาเจี๊ยบก็โดนเพื่อนที่นั่งหลังรถแซว ไอเด็กคนนี้มันชื่อว่าแจ๊ค เป็นหัวหน้าแก๊งของเด็กฝั่งตลาด ส่วนเด็กฟันหลอคนนี้ ชื่อว่าพลิก เป็นคู่ซี้ของแจ๊คชอบร้องเพลงมาก มันร้องเพลงได้ทุกที่ทุกเวลา ไอ้แว่นที่ชื่อมาโนชเรียนเก่ง เล่นกีฬาเก่ง เก่งทุกอย่าง ยกเว้นหน้าตามันที่มีอยู่หน้าเดียวทุกอารมณ์ ไอเด็กแปะยิ้มนี่ชื่อว่าตี เป็นลูกเจ้าของร้านน้ำแข็ง และไอตัวเล็กนี่ชื่อว่าบอย เป็นลูกเจ้าของตลาด มันชอบเอาของเล่นใหม่ๆมาอวดเพื่อนอยู่ตลอด ตัดมาตอนพักกลางวัน แก๊งของแจ๊คกำลังเล่นเป่าหนังยางกันอยู่ หรือภาษาทางบ้านเรียกว่าเป่ากบ เจี๊ยบเห็นก็เลยเดินเข้ามาขอเล่นด้วย แต่แจ๊คไม่ยอมให้เล่นด้วยด้วยเหตุผลที่ว่า เจี๊ยบเป็นคนทำให้แก๊งของแจ๊คต้องมาโรงเรียนสาย แล้ววิ่งไปเข้าแถวทุกเช้า เจี๊ยบก็เลยมาเล่นโดดหนังยางกับพวกน้อยหน่าแทนหน้าเจี๊ยบก็บ่งบอกว่ามันเป็นการเล่นที่สนุกสนานมากตัดมาตอนเลิกเรียนบนรถโรงเรียนแก๊งของแจ๊คก็กินไอติมกันคนละแท่งแจ๊คหลอกให้บอยดูไปที่นอกหน้าต่างแล้วก็แอบกินไอติมของบอยพอบอยหันมาเห็นก็งอนแล้วก็ยกไอติมให้แจ๊คไปคนที่เหลือพอเห็นแบบนั้นก็รีบกินจนหมดแท่งเพราะกลัวแจ๊คจะแย่งแต่ก็มีแค่พีทคนเดียวที่ถุยน้ำลายใส่ไอติมจนแฉะไปหมดทางแจ็คก็โซโล่ไอติมคนเดียวทั้งสองแท่งแบบมีความสุขพอรถมาถึงบ้านเจี๊ยบกับน้อยหน่าทั้งคู่กำลังจะลงแต่น้อยหน่าดันไปชนไอติมของแจ็คตกทำให้แจ็คโมโหมากและทั้งคู่ก็เถียงกันน้อยหน่าด่าแจ็คว่าไอ้อ้วนแจ็คก็ด่าน้อยหน่าว่าอีนมใหญ่และรถโรงเรียนก็ขับออกไปน้อยหน่าก็นัดเจี๊ยบว่าเดี๋ยวเจอกันนะเจี๊ยบรีบเข้าบ้านไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและปั่นจักรยานออกมาหาแก๊งของแจ็คที่ฝั่งตลาดแต่การที่จะไปฝั่งตลาดได้นั้นต้องข้ามถนนใหญ่ไปและแม่ของเจี๊ยบก็ได้สั่งไว้ว่าห้ามข้ามไปเด็ดขาดเพราะเคยมีเด็กโดนรถชนบ่อยมากเจี๊ยบฟังแม่เขามากแล้วก็รีบปั่นจักรยานข้ามไปทันทีพอไปถึงเจอแก๊งของแจ็คกำลังเล่นสวมบทบาทเป็นกระบี่ไร้เทียมทานกันอยู่นี่คือภาพที่ทุกคนคิดและนี่คือภาพในชีวิตจริงเจี๊ยบได้เอ่ยปากขอเล่นด้วยแต่แจ็คบอกว่าไม่เล่นกับกระเทยแล้วก็ไล่เจี๊ยบให้ไปเล่นกับพวกผู้หญิงพอพวกแจ็คเดินหนีไปมาทางฝั่งของแก๊งน้อยหน่าเจี๊ยบกำลังปั่นจักรยานเข้ามาน้อยหน่าถามว่าทำไมถึงมาช้าเจี๊ยบก็โกหกไปว่าไปปั่นรถเล่นมาตัดภาพมาที่งานวันเด็กของโรงเรียนแก๊งของแจ็คขึ้นไปเต้นบนเวทีพอมาถึงโชว์ของน้อยหน่าแม่ของน้อยหน่าก็ชื่นชมลูกมากแต่ไม่กล้าเอาดอกไม้ไปให้ลูกแม่เจี๊ยบเลยใช้ให้เจี๊ยบเอาดอกไม้ไปให้น้อยหน่าแทนวันต่อมาเจี๊ยบน้อยหน่าและเพื่อนผู้หญิงได้เล่นพ่อแม่ลูกกันแต่อยู่ๆแก๊งของแจ็คก็เข้ามาแล้วก็ล้อเลียนน้อยหน่าทำให้น้อยหน่าโกรธมากแล้วบอกไปว่าทุเรศอ้วนก็อ้วนดำก็ดำยังมาทำแบบนี้อีกบอยก็พูดว่าถึงพ่อของหนูจะอ้วนดำแต่หนูก็ยังรักของหนูนะอ้วนดำอ้วนดำสุดท้ายเจี๊ยบกับน้อยหน่าก็เลยเดินหนีไปเช้าวันต่อมาเจี๊ยบเดินลงมาจากบ้านพร้อมกับเกาหัวยิกยิกแม่ของเจี๊ยบบอกว่าวันนี้น้อยหน่ามาเล่นด้วยไม่ได้นะเพราะว่าเป็นเหาพอมาในโรงเรียนในโรงอาหารเจี๊ยบกับน้อยหน่าก็นั่งกินข้าวกันอยู่สองคนเพื่อนๆก็ล้อว่าไอ้เหากับอีเหากันใหญ่กลับมาที่บ้านแม่เจี๊ยบก็แก้เหาให้โดยการใช้ใบน้อยหน่าสระผมและตัดหัวเกรียนกลายเป็นเด็กหัวโปกไปเลยวันต่อมาแจ็คได้ไปท้าแก๊งเด็กเถื่อนเล่นบอลกินตังกันใครยิงได้สามลูกก่อนคนนั้นชนะโดยต่อให้ฝั่งแจ็คมีห้าคนและแก๊งเด็กเถื่อนมีหกคนพอเริ่มเกมบอยเป็นผู้รักษาประตูกำลังท่องคาถาโอมนะโมนะโมเหนียวหนึบอยู่ก็โดนฝั่งเด็กเถื่อนยิงเข้าไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ระหว่างนั้นเจี๊ยบกำลังปั่นจักรยานมาจอดดูพอดีเกมดำเนินต่อไปเรื่อยๆแล้วก็ไม่รอช้าเด็กเถื่อนยิงเข้าประตูที่สองไปทำให้แจ็คหัวร้อนมากและด่าทุกคนในทีมในขณะที่ทุกคนกำลังเถียงกันอยู่ว่าคนเราน้อยกว่าพีทก็ชี้ไปทางเจี๊ยบและชวนเจี๊ยบลงมาเล่นด้วยด้วยความที่เจี๊ยบมี skill ของพระเอกหัวโปกทำให้ทีมของแจ็คชนะทีมของเด็กเถื่อนและได้ตังไปหลังจากนั้นแก๊งของแจ็คและเจี๊ยบก็ไปปั่นจักรยานกันแบบฉากในตำนานที่มีน้ำอัดลมแขวนจักรยานอยู่คนละถุงพร้อมกับร้องเพลงว่า วันต่อมาพวกแจ็คก็เตะบอลกันอยู่ที่เดิมปกติ ทันใดนั้นแก๊งเด็กเถื่อนก็เดินเข้ามาพร้อมกับขอแก้มือที่แพ้บอลไปเมื่อวาน แต่วันนี้แจ็คขอเพิ่มเงินพนันเป็นสี่สิบบาท แต่ด้วยความที่ขาดพระเอกหัวโปกไปทำให้ทีมของแจ็คแพ้ในวันนี้ และทุกคนก็นั่งหัวร้อนกันใหญ่เพราะได้เสียเงิน ระหว่างนั้นเจี๊ยบก็เดินเข้ามา แจ็คถามว่ามึงหายหัวไปไหนมา เจี๊ยบก็บอกว่าไปดูทีวีมา โดยความที่แจ็คเพิ่งเสียเงินไปก็พานหาว่าเจี๊ยบไปเล่นกับพวกผู้หญิงมา ซึ่งมันก็คือเรื่องจริง และแจ็คก็พูดไม่หยุดว่า อีนมใหญ่เมียมึง อีนมใหญ่เมียมึง ทำให้เจี๊ยบไม่อาจต้านทานความโกรธได้ ก็เปิดแจ็คไปก่อนหนึ่งหมัด แล้วก็นัวกันใหญ่ ตัดภาพมาที่เจี๊ยบกลับมาที่บ้านแม่ทำแผลให้ มาทางฝั่งของแจ็คก็โดนไม่เท่าไหร่แค่หน้าเละที่ไม่พอแผล และสั่งห้ามทุกคนไปเล่นกับเจี๊ยบ วันต่อมาเจี๊ยบกับน้อยหน่านั่งดูเพื่อนผู้หญิงโดดหนังยางกัน น้อยหน่ารู้สึกได้ว่าเจี๊ยบคงอยากจะเล่นกับเพื่อนผู้ชายแมนๆบ้าง ก็เลยไปเอาบอลจากเด็กหัวโปกสองคนมาชวนเจี๊ยบเตะบอล และแก๊งน้อยหน่ากับเจี๊ยบและเด็กหัวโปกสองคนก็เตะบอลกันอย่างสนุกสนาน ผ่านไปสักพักเจี๊ยบก็เดินมานั่งเหมือนคนเบื่อ น้อยหน่าเดินเข้ามาถามว่าทำไมถึงต่อยกับแจ็ค เจี๊ยบก็ตอบว่าไม่รู้ ตัดมาที่ฝั่งของแจ็คกำลังเล่นตีจับกันอยู่ ระหว่างนั้นเองเจี๊ยบก็เดินเข้ามาแล้วขอเล่นด้วย แจ็คบอกว่าถ้าอยากเข้าแก๊งต้องพิสูจน์ความเป็นลูกผู้ชาย ข้อหนึ่งคือปั่นจักรยานปล่อยมือ เจี๊ยบก็ทำได้ ข้อสองก็คือให้เจี๊ยบไปกระโดดน้ำที่สะพานสูง เจี๊ยบก็ผ่าน ข้อสามคือให้เจี๊ยบไปตัดยางของน้อยหน่า พอเจี๊ยบเดินไปตัดยางทางฝั่งของแจ็คก็เฮกันลั่น แต่ทางน้อยหน่าก็ไม่ได้ขำด้วย และเดินมาตีเจี๊ยบพร้อมกับร้องไห้และถามเจี๊ยบว่าตัดยางเราทำไม แก๊งของแจ็คอึ้งกันหมดพูดไม่ออกสักคน หนักไปกว่านั้น เจี๊ยบก็ผลักน้อยหน่าล้มลงไปที่พื้นด้วย น้อยหน่านั่งอยู่นิ่งๆพร้อมกับหน้าที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตา เจี๊ยบก็เดินออกมา แจ็คก็บอกว่าผู้หญิงอะโกรธง่ายหายไว เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาง้อใหม่ได้เลย ตัดมาที่บ้านของทั้งสองคน ทั้งสองคนก็นั่งกอดเข่าเหมือนโลกทั้งใบเป็นสีเทา ด้วยความที่เป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ เช้าวันต่อมาเจี๊ยบก็ขึ้นรถโรงเรียนเหมือนทุกวัน แต่ไม่เจอน้อยหน่าที่เบาะเดิม แจ็คก็ชวนให้มานั่งกับพวกเขา ตัดมาตอนเลิกเรียน เจี๊ยบก็มายำๆมองๆอยู่ที่หน้าบ้านของน้อยหน่า แต่ก็ไม่กล้าเข้าไป เห็นเด็กคนนึงถักเปียสองข้างนั่งหันหลังอยู่ เจี๊ยบก็เลยตัดสินใจเดินเข้าไปหา แต่พอเด็กคนนั้นเดินออกมากลับไม่ใช่น้อยหน่า พ่อของน้อยหน่าเลยถามว่ามาหาน้อยหน่าหรอ เจี๊ยบก็ตกใจแล้วก็หกไปว่ามาตัดผม ระหว่างที่ตัดผมอยู่ เด็กผู้หญิงผมสั้นคนนึงก็เดินผ่านมา นั่นก็คือน้อยหน่านั่นเอง แล้วน้อยหน่าก็เดินออกจากบ้านไป เจี๊ยบเดินตามไปที่หน้าบ้าน แต่ก็ไม่กล้าตามไป และยืนนึกถึงเรื่องวันเก่าๆของเขากับน้อยหน่ากำลังจะซึ้งๆ พ่อของเจี๊ยบก็ตบเกรียนแตกไปดังแป๊ะ บอกว่าไอ้เจี๊ยบมึงไปทำอะไรกับหัวมา พอเจี๊ยบยังตัดไม่ทันเสร็จก็ลุกขึ้นออกมา พอเจี๊ยบก็โมโหเดินมาหาพ่อน้อยหน่า ถามว่าทำอะไรกับลูกผม ทั้งคู่เถียงกันสักพักแล้วก็แยกย้ายกันกลับบ้าน แล้วพ่อเจี๊ยบก็ตัดผมให้ใหม่ ตัดมาตอนกลางคืนพ่อน้อยหน่าก็มาเคาะประตูเรียกพ่อเจี๊ยบว่าจะตัดผมแม่กับเจี๊ยบก็นั่งแอบมองอยู่ตรงบันไดแม่ถามเจี๊ยบว่าน้อยหน่าบอกหรือยังว่ามะรืนจะย้ายบ้านแล้วตัดมาที่เช้าวันมะรืนเสียงนาฬิกาปลุกของเจี๊ยบก็ดังขึ้นพร้อมกับเสียงรถบรรทุกที่กำลังจะขับออกไปเจี๊ยบก็สะดุ้งตื่นแล้ววิ่งลงมาแต่ก็ไม่ทันแล้วเพราะรถวิ่งออกไปพอดีรถคันนั้นคือรถที่บ้านของน้อยหน่าขนของย้ายออกไปเจี๊ยบไม่รอช้าวิ่งไปหยิบจักรยานรีบปั่นตามไปปั่นไปเรื่อยๆพอผ่านบ้านแจ๊คแจ๊คก็ตามไปด้วยอีกคนหน้าร้านน้ำแข็งของตีมาโนชพิกและบอยกำลังยืนคุยเล่นกันอยู่ก็เห็นแจ๊คกับเจี๊ยบปั่นจักรยานผ่านหน้าไปแจ๊คเลยขับรถส่งน้ำแข็งของพ่อตีออกมาขับรถตามรถน้อยหน่าไปใกล้จะตามทันแล้วแต่รถก็ดันดับซะก่อนเจี๊ยบเลยตัดสินใจวิ่งต่อไปแทนแต่ก็ไม่ทันเหตุผลที่เจี๊ยบพยายามวิ่งตามเพราะจะเอาหนังยางเส้นใหม่มาคืนน้อยหน่าหลังจากนั้นเจี๊ยบก็ใช้ชีวิตปกติตามภาษาเด็กผู้ชายกับพวกแจ๊คไปวันๆตัดภาพมาปัจจุบันเจี๊ยบตอนโตกลับมาที่บ้านหลังเดิมสมัยเด็กๆและที่สำคัญเขาก็ได้ไปงานแต่งของน้อยหน่าและก็เจอน้อยหน่าหันหน้ามาจบลงไปแล้วสำหรับเรื่องแฟนฉันเป็นยังไงกันบ้างถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะและอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเราบ๊ายบาย